วันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญของการจ้างงาน เอส เอ็ม อี ไทยกัน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เอส เอ็ม อี ย่อมาจากอะไร มันมาจาก Small Medium Enterprises หรือธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง ถ้ามอง เอส เอ็ม อี ในมิติของราชการ คุณจะต้องมีทุนจดทะเบียนไม่เกิน ห้า ล้านบาท และมียอดขายต่อปีไม่เกิน สามสิบ ล้านบาท คุณคือ เอส เอ็ม อี ปัจจุบันประเทศไทยมีธุรกิจ เอส เอ็ม อี อยู่ประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านราย และธุรกิจของคนเหล่านั้นเท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ gdp บ้านเรา ซึ่ง gdp บ้านเรา สิบหก ล้านล้าน นั่นหมายความว่า เอส เอ็ม อี มีมูลค่าถึง ห้าจุดหก ล้านล้านบาท ดูดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ gdp เนี่ยมีการจ้างงานถึง สิบสองจุดหก ล้านคน ซึ่งเทียบเท่าถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานในภาพรวมของประเทศ มองในมุมกลับนั่นหมายความว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ gdp หรือประมาณ สิบจุดห้า ล้านล้านบาทเนี่ยเป็นธุรกิจรายใหญ่ทั้งสิ้น แต่มีการจ้างงานเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าธุรกิจรายใหญ่ที่ทำ gdp ถึง สิบ ล้านล้านบาท มีการจ้างงานเพียง ห้า ล้านคนเท่านั้น เมื่อเห็นตัวเลขการจ้างงานถึงขนาดนี้แล้ว นั่นหมายความว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี มีบทบาทสำคัญในการ drive ประเทศ แรงงาน เอส เอ็ม อี เป็นแรงงานส่วนใหญ่ที่ส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคม การจับจ่ายใช้สอยจากแรงงานขนาดนี้ทำให้ convenience store ขายดี แรงงานของ เอส เอ็ม อี ทำให้ธุรกิจใหญ่ๆหลายธุรกิจประสบความสำเร็จก็จากคนเหล่านี้ และเป็นแรงงานที่จ้างโดย เอส เอ็ม อี ที่ทำให้ธุรกิจมีการหมุนเวียน มีเงินหมุนเวียนในประเทศถึงหลายๆรอบ แต่สิ่งที่น่าเศร้าคือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มีอำนาจต่อรองที่ต่ำ ต้องกู้เงินดอกเบี้ยสูง เข้าถึงแหล่งเงินทุนยากมาก และที่สำคัญไม่มีการบริหารจัดการภายในองค์กรที่ดี ฝากถึงรัฐบาลอย่ามองข้ามธุรกิจ เอส เอ็ม อี and that's one minute with Ram. See you next time.